โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับมีอยู่กับช่องคอสเดย์เนาะวันนี้มาอยู่ในชุด BFT FD08 นะครับ เป็นชุดพร้อมการ์ดพร้อมเล่นเนาะของ Buddyfight นะครับ เป็น Hero World นะครับ เป็นสายมอนไม่ตายเนาะอาวุธรอดแบบเจมโคนนะครับ เป็นหน้ากล่องนะ โอเค วิธีการแกะง่ายๆนะครับ เอานิ้วสอดตรงนี้เนาะ แล้วก็ลูดลงมาเลยครับ ก็เทปมันไม่ค่อยมันค่อนข้างจะบางนะครับ แค่นิ้วครับ ขนาดผมตัดเล็บแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอแกะตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอแกะออกมาเนาะ ก็จะเป็นอาวุธนะครับ พร้อมกับ light counter ที่เป็นเซต้านะครับ ที่จริง ถามว่ามันเท่ไหมเซต้าเนาะมันเท่นะครับ เป็น มอนไม้ตายจากภาคที่ปันดีเนาะโอเค ผ่านไปละตอนนี้อยู่กับหลังกล่องนะครับ ที่เราอยากได้กัน ที่จริงหลังกล่องเนี่ยอยากได้เป็น Flag Star เอ้ย Flag Hero เนาะ Star ก็แย่ละ Flag Star หรือว่าไอตัวนี้นะครับเป็น Origin Breaker เนาะเป็น Rebirth นะครับค่อนข้างเก่งมากๆ มันไม่ได้ให้มาในกล่องเนาะ โอเค ขอเวลาแกะสักครู่นะครับ เฮ้ยแกะได้แล้วไอ้เหี้ยไม่มีเล็บกูก็แกะได้ โอเค เริ่มมานะครับ เราจะแกะหลังกล่องเนาะใบแรกนะครับ จะเป็นส่วนของใบโฆษณานะครับของ KK เนาะ โอเค ส่วนใบทีนี้นะครับ เป็นใบสุ่มนะครับ ขอลองจับดูก่อน ค่อนข้างมีนูนนะครับ <laughs> เป็น Flag Hero World นะครับ
แฟก แฟกฮีโร่ระดับ rare
เป็น Flag Hero ระดับไม่มีบอกแฮะเป็น
full art
full art นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าผิดคาดนะครับ อยากได้
ไอ้ดำ
ดำไม่ก็ อยากได้ดำทองไม่ก็ แล้วไม่ก็ เงินทองมากกว่านะครับอ่ะโอเคครับหน้ากล่องเราเป็นอาวุธร่อนเลียนแบบเจมโคนนะครับความสามารถพออ่านได้เลยนะครับ โอเคเราจะไปเร็วๆเลยนะ โอเค ซึ่งมันเป็น buddy เนาะเป็นหน้ากล่องก็ให้มาทั้งหมด4ใบนะครับ เป็นอีกใบหนึ่งเป็นฟอยล์เป็น5ใบพอดีเนาะ โอเค อ่ะ อสูรสงครามปีศาจเซต้านะครับขอจ่าย1 gauge เนาะโอเค อ่ะต่อไปเป็นเจมโคนวอลลิพิก้านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่รีมาจะเป็นใบเก่าๆเนาะที่เล่นกับบอลไม่ตายนะครับ โอเค ให้มาทั้งหมด2ใบนะครับ แล้วก็อสูรสงครามกอเล็กเซต้านะครับขอจ่าย3 gauge นะครับ ซึ่ง Hero World เนี่ยเป็น deck อะไรที่ใช้ gauge โคตรเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไม่ได้ให้ทุกคนหา Hyper Energy มานะครับ ชาร์จ4เนาะ โอเค2ใบนะครับ ต่อไปเป็นเจมโคน Fake Healing นะครับขอจ่าย2 gauge เนาะ โอเค อ่ะ ต่อไปเป็นเจมโคน Origin Breaker นะครับ เป็นใบธรรมดาเนาะ แต่ที่อยากได้คือมันจะติด Revolver Buddy ตรงนี้นะครับ เป็นการ์ดที่รีเนาะ โอเค แล้วผมจะอ่านให้ฟังหน่อยนะครับ จ่าย3 gauge เนาะ แล้วนำ monster ไม้ตาย1ใบ ที่มีคำว่าเจมโคนในชื่อการ์ดนะครับ ลงช่อง drop เนาะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับนำ monster ไม้ตายไม่เกิน1ใบบนมือนะครับ แล้ว monster ไม้ตายไม่เกิน2ใบ ในช่อง drop เข้าสู่ soul monster ใบนี้นะครับ การนี้ได้รับความสามารถทั้งหมด monster ที่มีคำว่าเจมโคนในชื่อการ์ดอยู่ใน soul การ์ดนี้เนาะ ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ให้มาทั้งหมด 2 ใบนะครับ อู้ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ เป็นเบลเบิร์สสแมชเชอร์นะครับ เป็นใบ monster ใบตายเก่าเนาะ ให้มาใบเดียวนะครับ โอเค ต่อไปเป็นอาบิเกลเนาะ Unlimited Death Rain นะครับ ให้มาใบเดียวอีกแล้วนะครับ เป็น Fake the Sun เบลดากอนให้มาหนึ่งใบนะครับเอ้ย ให้มาทั้งหมด2ใบนะครับนึกว่าให้มาแค่ใบเดียวเนาะ เป็น Abigail Vanishing Death Hole นะครับ ให้มาทั้งหมด 2ใบนะครับผม เป็น Fake Abigail นะครับ สองใบ สองใบเนาะ โอเค แล้วก็อสูรสงกรานต์การล้างแค้นเซต้านะครับเขาขอจ่าย3 gauge เนาะ ให้มาทั้งหมด สองใบนะครับ แล้วก็อสูรวายุออร่านะครับ ทั้งหมด สามใบนะครับ ต่อไปเป็นเซนิเลเตอร์เลนเดเวเทคนะครับ เป็นของ monster ไม่ตายฮิโอดากอนเนาะ ให้มาทั้งหมด2ใบนะครับ แล้วก็ผนึกหุ้มเกราะ gauge and draw นะครับ ทิ้ง monster หนึ่งใบ เอ้ย monster ไม้ตายหนึ่งใบเนาะนำการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge หนึ่งใบแล้วก็จั่วสองนะครับ ให้มาทั้งหมด2ใบนะครับ ใบเก่ง ผนึกดัดแปลง zero damage เนาะรายการนี้หากในสนามมีเซต้าหรือเจมโคนนะครับ ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเขาได้รับความเสียหายเนาะความเสียหายนั้นลดลงศูนย์นะครับ ให้มาทั้งหมด3ใบนะครับ กันไม้ตายได้นะครับ รายการนี้เมื่อแข่งโจมตีใส่หลองชีวิตเราเนาะเป็นผนึกหุ้มเกราะวอยโฮนะครับจากพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเนาะยกเลิกการโจมตีนั้นนะครับ ถ้ามีเซต้านะครับนำ monster ไม้ตายหนึ่งใบ จากช่อง drop ขึ้นมือเนาะให้มา3ใบนะครับ ผนึกดัดแปลงพาโจเกอร์นะครับค้นหา monster ไม้ตายที่มีคำว่าเซต้าหรือเจมโคนไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop ขึ้นมือนะครับ ให้มา2ใบ Hyper Energy นะครับใบสำคัญเลยเป็น art ของ อสูรไฟเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค ให้มา2ใบนะครับ ชาร์จ4เก่งมาก ทิวเกตนะครับบอกว่ารายการนี้หากบนสนามมีเซต้าหรือเจมโคนเนาะนำการ์ดจากใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ ผนึกดัดแปลงทูดอให้ทูดอมาให้3ใบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องไปหาในกล่อง59แต่อย่างใดนะครับ ผนึกหุ้มเกราะนะครับ Finish Road นะครับรายการนี้ในช่วง Final Phase เนาะและในสนามเรามีการที่มีคำว่าเซต้าในชื่อการ์ดนะครับนำ monster หนึ่งใบจากช่อง drop นำ monster ไม้ตายหนึ่งใบลง ในสนามเราลงช่อง drop นะครับ แล้วก็ call monster ไม้ตายหนึ่งใบจากช่อง drop เราได้จาก call cost เนาะ ผนึกหุ้มเกราะ gauge Advantage นะครับรายการนี้ได้เมื่อเริ่มต้น main phase เราแล้วบนสนามที่มีคำว่าเซต้านะครับ เริ่มต้น main phase เท่านั้นนะครับ นำการ์ดบนสุดของการ์ดเราก็สู่ช่อง gauge เนาะก็คือชาร์จหนึ่งแล้วก็ได้ heal หนึ่งครับนำ monster ไม้ตายที่ไม่ใช่ Hero World นะครับ ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือครับสักกองการ์ดนั้นแล้วก็จบ main phase นั้นทันทีเข้าสู่ final phase นะครับ ให้มา2ใบนะครับ มาค่อนข้างเก่งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งถ้าให้แนะนำเนี่ยการ เล่นกับเจมโคนที่เป็นยอดนักรบเนาะถ้าให้แนะนำเนี่ยซื้ออย่างน้อย2กล่องนะครับ ถ้า ถ้าอยากให้เก่งเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ4กล่องนะครับเพราะว่าอบิเกลเนี่ยต้องใช้4ใบนะครับแต่มันให้มันใบเดียวนะครับ บาบาสแมชเชอร์ก็สัก2ใบนะครับแต่ที่ผมขัดใจอย่างหนึ่งว่าการที่FD รีมาเนาะการที่มี fake เบลเนี่ยกับ fake อบิเกลให้มานะครับแต่มันขาด fake แจ็คครับ ซึ่งแบบถ้าในเมื่อคุณรี2ตัวนี้มาทำไมคุณไม่เอา fake เจมโคนแจ็คเอามาด้วยผมก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่า fake เจมโคนแจ็คได้ใช้กว่าไอ้2ใบนี้แน่ๆครับแม่งน่าใช้กว่าด้วยนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะความสามารถของ fake แจ็คเนาะมันบอกว่า เมื่อแตะสนามนะครับเอา1ใบจาก drop zone เข้าสู่ soul นะครับซึ่งไอตัวของ เดี๋ยวนะมอนไม่ตายอยู่ไหนวะรีเบิร์ต ซึ่งเจมโคนออริจินเบเกอร์เนี่ย ของรีเบิร์ตเนาะมันบอกว่า จ่าย3 gauge เนาะถ้าผมจำคอคอร์สไหมนะมันจะเอา monster เข้าสู่ soul ก่อนเนาะ มันจะเอา monster เข้าสู่ soul ก่อนนะครับแล้วเทคเมื่อเกิดเข้าสู่สนามของใน soul เนี่ยที่มันบอกว่าก๊อปความสามารถเนาะ จะทำงานทันทีนะครับซึ่ง Origin Breaker ลงมาเนาะสมมุตินี่เป็น Revival Buddy นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะลงไอ้พวกมันจะก๊อปไอ้พวก Bulbous Smasher พวก Unlimited Dead Den โม10อะไรอย่างนี้นะครับก๊อปไอ้นี่ก๊อปไอ้นี่นะครับมันเข้า3ใบเนาะแล้วก็แจ็คเนี่ย Genesis Battle Laser นะครับจากชุด FD07 เนาะขอหน่อยครับ โอเคใบนี้นะครับก็สามารถใส่ในเจมโคนได้เหมือนกันนะค่อนข้างเก่งเนาะ เพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายคอคอนะครับเราแค่ก๊อปความสามารถเนาะซึ่งก๊อปความสามารถเนี่ยสามารถเอาการ์ดอะไรจากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ด1ใบได้นะครับค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าความสามารถทั้งหมดของ ที่ลงสนามจะทำงานนะเพราะว่ามันเป็นการเข้าสู่ soul ก่อนนะครับแล้วค่อยแตะลงสนามเนาะ ซึ่งไอความสามารถมันบอกว่าก๊อปความสามารถทั้งหมดของการ์ดใน soul นี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น action ที่ว่าเข้า soul ปุ๊บก๊อป skill แล้วก็ลงมาแตะสนาม skill เมื่อแตะลงสนามของมอน meta ที่อยู่ใน soul นี้จะทำงานทันทีนะครับ น่ากันเหลี่ยมกันนะครับแต่ว่าใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าใช้ได้แค่มอนที่ติด Revival Buddy ตรงนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เนาะเพื่อการสับสนกันนะครับโอเคใบนี้ก็เป็นใบที่ก็เก่งอยู่นะครับแต่ว่าเก่งไม่เท่า Revival Buddy ที่เราต้องหาเนาะโอเคแต่ซึ่งตอนนี้ราคาในกลุ่มค่อนข้างแรงนะครับใบละ200-300นะครับถ้าใครมีคุณทรัพย์ก็ซื้อ4ใบนะครับค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเชียว
ติดเมต้ายันจบค่ะ
โอเค ติด meta ยันแบบรีจักรวาลนะครับโอเค BFT FD08 ก็ มีแค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากละ ของชุด Hero World เนาะโอเคยังไงช่องคอสเดย์ก็ขอลาไปก่อนวันนี้ครับสวัสดีครับผม